เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้ฟังต่อจากนี้ไป เป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคลใดทั้งสิ้น ซึ่งอาจมีชื่อบุคคล หรือสถานที่ที่มีอยู่จริง หรือเป็นเพียงสถานที่ที่สมมุติขึ้น ตามจินตนาการของผู้แต่ง โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้น
ย้อนกลับไปเมื่อ 40 ปีก่อน ในจังหวัดเชียงใหม่ ที่ยังคงห้อมล้อมไปด้วยพื้นป่าและขุนเขา ครอบครัวสมชาย สายใจ และน้องก้าววัย5 ขวบ ได้แบกความหวังจากแดนอีสานมายังภาคเหนือ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในฐานะคนงานไร่ข้าวโพดของนายทุนผู้ใจดี แรกเริ่มเดิมทีนายจ้างอนุญาตให้พวกเขาพักอาศัยรวมกับคนงานคนอื่น ในกระท่อมไม้ซอมซ่อกลางไร่ แต่ด้วยความที่สายใจมีน้องก้าวลูกชายคนเดียวของพวกเขาอยู่ด้วยนายจ้างจึงแนะนำให้พวกเขาออกไปหาบ้านเช่าข้างนอกจะดีกว่า ด้วยเหตุผลว่าการอยู่รวมกับคนงานชายจำนวนมากอาจไม่เหมาะสมนัก พี่สมชายคะ เราจะไปหาบ้านเช่าที่ไหนกันดีล่ะคะ สายใจเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงกังวล ขณะที่น้องก้าวซบหน้าลงกับอกแม่แน่น เงินเราก็มีอยู่ไม่มาก สมชายรับรู้ถึงความกังวลของภรรยา เขาเองก็ไม่ต่างกัน การหาบ้านเช่าสักหลังในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย แถมงบประมาณจำกัด เป็นเรื่องยากลำบาก พวกเขาออกตระเวนหาบ้านเช่าอยู่หลายวัน จากหมู่บ้านเล็กๆ ไปจนถึงตัวอำเภอ ทุกที่ที่ไปล้วนแต่มีแต่บ้านเช่าที่ราคาแพงลิบหลิ่ว หรือไม่ก็เป็นบ้านเช่าที่ทรุดโทรมจนไม่น่าอยู่อาศัย สงสัยคงต้องกลับไปคุยกับนายจ้างอีกทีแล้วล่ะสายใจ สมชายถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความท้อแท้ ขณะขับรถกระบะเก่าๆคู่ใจ ไปตามถนนลูกรังที่คดเคี้ยวออกจากตัวเมือง ทันใดนั้นเอง ดวงตาของสายใจก็เหลือบไปเห็นป้ายไม้เก่าคร่ำครา ตอกติดอยู่กับเสาริมทาง ข้อความบนป้ายนั้นเลือนลางจนแทบจะอ่านไม่ออก แต่คำว่าให้เช่าบ้านสองชั้น ราคาถูก ยังคงปรากฏชัดเจนพอที่จะดึงดูดสายตาของพวกเขาได้ พี่สมชาย ตรงนั้นค่ะ สายใจร้องเสียงหลงพร้อมชี้นิ้วไปยังป้าย ลองไปดูกันหน่อยไหมคะ เผื่อจะเป็นบ้านที่เราหาอยู่ สมชายรีบจอดรถ เขาเดินลงไปอ่านเบอร์โทรศัพท์บนป้ายด้วยความหวังอันลิบหรี่ ในใจก็คิดว่าคงเป็นบ้านทรุดโทรมที่ไม่มีใครอยากเช่า ถึงได้ราคาถูกขนาดนี้ วันรุ่งขึ้น พวกเขาขับรถตามแผนที่ที่เจ้าของบ้านบอกมาเรื่อยๆ ถนนลูกรังเริ่มแคบลง และรายล้อมไปด้วยทุ่งนาและป่าละเมาะที่ดูทึบครึ้มชวนขนลุก ราวกับกำลังจะก้าวเข้าสู่ดินแดนที่ซ่อนเร้นจากสายตาผู้คน บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ท้ายซอยโดดเดี่ยว ห่างไกลจากบ้านเรือนของชาวบ้านคนอื่นๆ พอสมควร มีเพียงต้นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้า ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาปกคลุมทั่วบริเวณ บรรยากาศรอบข้างเงียบสงบ จนได้ยินเสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกันเป็นระยะระยะ เมื่อเจ้าของบ้านซึ่งเป็นชายวัยกลางคนใจดีมากถึง และไขกุญแจประตูไม้เก่าคร่ำครา สมชายกับสายใจก็ก้าวเท้าเข้าไปในตัวบ้านอย่างระมัดระวัง โอ้โห พี่สมชาย ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ สายใจอุทานด้วยความประหลาดใจ เมื่อเดินผ่านประตูเข้าไปในโถงกว้างขวางเบื้องหน้า ค่าเช่าแค่1,000เองเหรอเนี่ย ตัวบ้านเป็นบ้านไม้สองชั้นขนาดใหญ่ แม้จะดูเก่าแก่ แต่โครงสร้างยังคงแข็งแรง ชั้นล่างประกอบด้วยห้องโถงกว้างขวาง ห้องครัว และห้องน้ำ ส่วนชั้นบนมีถึง 4 ห้องนอนและห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง พื้นไม้ขัดมันวาวสะอาดสะอ้าน ราวกับเพิ่งได้รับการทำความสะอาดมาไม่นาน แสงแดดยามบ่ายส่องลอดหน้าต่างบานใหญ่เข้ามาทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นและโปร่งโล่ง ใช่ครับคุณป้า บ้านผมไม่ค่อยมีคนสนใจเช่า อาจจะเพราะมันอยู่ลึกหน่อย แต่ถ้าไม่รังเกียจก็เข้ามาดูก่อนได้นะครับ เจ้าของบ้านกล่าวด้วยรอยยิ้ม สมชายกวาดสายตามองไปรอบๆอย่างพิจารณา ทุกอย่างดูดีเกินกว่าจะเป็นบ้านเช่าราคาเพียงเดือนละ1,000 บาท เขาไม่ลังเลที่จะตัดสินใจเช่า พวกเราตกลงเช่าครับ จ่ายล่วงหน้า3 เดือนเลยครับ หลังจากจัดการเรื่องสัญญาเช่า และจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็รีบขนของย้ายเข้ามาอยู่ทันที ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางและทำงานหนัก ดูจะปลิวหายไปกับความยินดีที่ได้เจอที่พักพิงอันแสนสบาย ชีวิตใหม่ของครอบครัวสมชายเริ่มต้นขึ้นในบ้านหลังใหญ่ท้ายซอย พวกเขาทั้งสามคนปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้อย่างรวดเร็ว สมชายและสายใจยังคงขยันขันแข็งทำงานในไร่ข้าวโพด ส่วนน้องก้าวก็เริ่มมีเพื่อนเล่นกับเด็กๆในหมู่บ้านใกล้ๆ ที่นานๆครั้งจะเข้ามาเล่นด้วยกัน ทว่าความสุขที่เริ่มก่อตัวขึ้นนั้น กลับมีเงาบางอย่างทาบทับ นับตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ สมชายเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เด็กหญิงคนหนึ่งมักจะปรากฏตัวให้เห็นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นยามเย็นที่แสงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า หรือแม้แต่ตอนกลางวันที่กำลังจัดสวน เด็กหญิงคนนั้นจะอยู่ในสภาพมอมแมม ผมเผ้ายุ่งเหยิง เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ เธอจะเดินเข้ามาใกล้ๆ และพูดด้วยเสียงแผ่วเบา สั่นเครือ ราวกับลมหายใจที่กำลังจะหมดลงว่า ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย ทุกครั้งที่เด็กหญิงปรากฏตัว สมชายกับสายใจจะรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามา พวกเขามักจะแบ่งขนมและอาหารให้ แต่เด็กหญิงไม่เคยรับไปกิน เธอเพียงแค่ยืนมองด้วยแววตาเศร้าสร้อย และพูดซ้ำคำเดิม จากนั้นก็หายวับไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง บางครั้งเด็กหญิงก็จะมาปรากฏตัวขณะที่น้องก้าวกำลังเล่นอยู่คนเดียวในบริเวณบ้าน น้องก้าวดูเหมือนจะไม่กลัว เขามักจะชวนเด็กหญิงเล่นด้วย แต่คำพูดเดียวที่เด็กหญิงตอบกลับมาก็คือ ช่วยหนูด้วย ซ้ำไปซ้ำมา พี่สมชายคะ หนูว่าเด็กคนนี้น่าสงสารจริงๆเลยนะคะ ทำไมถึงมีสภาพแบบนั้นก็ไม่รู้ สมชายพยักหน้าด้วยสีหน้าหนักใจ ฉันก็คิดเหมือนกันนะสายใจ ดูท่าทางแล้วคงถูกพ่อแม่ทำร้ายมาแน่เลย ถ้ามีโอกาสเจอพ่อแม่เขา ฉันว่าจะลองคุยดูเผื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง
วันหยุดยาวมาถึงในที่สุด สมชายตื่นแต่เช้าตรู่พร้อมกับความคิดที่อยากจะสำรวจบริเวณรอบๆบ้านเช่า ที่เขาอาศัยอยู่มาได้เดือนกว่าแล้ว นับตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามา ชีวิตก็มีแต่งานกับงาน จนแทบไม่มีเวลาแม้แต่จะเดินสำรวจบริเวณรอบบ้านอย่างจริงจังเสียที เขาเดินไปที่หลังบ้าน พุ่มไม้และวัชพืชขึ้นรกทึบจนแทบจะมองไม่เห็นอะไร สมชายเสียดายพื้นที่ เขาคิดว่าหากจัดการให้เรียบร้อยแล้ว อาจจะพอปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองได้บ้าง ไหนๆก็เช่าบ้านอยู่นี่แล้ว ก็ขอใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดละกัน เขาจัดการถอนหญ้า ถางวัชพืชอย่างขมักเขม้น เหงื่อการไหลซึมไปทั่วแผ่นหลัง เสียงจอบกระทบดินดังเป็นจังหวะจังหวะ ราวกับเสียงดนตรีแห่งความต้องใจ เมื่อป่ารกทึบเริ่มเปิดโล่ง สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าทำให้สมชายต้องชะงักฝีมือ เบื้องหลังพุ่มไม้ที่ถูกถางออกไปคือ บ่อน้ำเก่าแก่ที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และใบไม้จนแทบมองไม่เห็นปากบ่อ สมชายเดินเข้าไปใกล้ๆ กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นดินโคลนลอยขึ้นมาแตะจมูก เขาชะโงกหน้าลงไปดู ภายในบ่อมีน้ำอยู่เต็มเปี่ยม แม้จะมีเศษวัชพืชลอยอยู่บนผิวน้ำบ้าง ก็ถือว่ามีแหล่งน้ำใช้สอย โชคดีจริงๆ สมชายพึมพำกับตัวเองด้วยความยินดี มีน้ำใช้รดผักได้สบายเลย เขาจัดการปรับปรุงบริเวณรอบบ่อเล็กน้อย ก่อนจะเริ่มต้นลงมือปลูกผักสวนครัวตามที่ตั้งใจไว้ ไม่ว่าจะเป็นพริก มะเขือ หรือผักบุ้ง เขาวาดฝันถึงการได้กินผักปลอดสารพิษที่ปลูกเองกับมือ หลังจากปลูกพืชผักเสร็จ เขาก็ใช้ถังน้ำผูกเชือกค่อยๆ ตักน้ำจากบ่อขึ้นมารดต้นกล้า เขาสังเกตว่าน้ำในบ่อมีกลิ่นแปลกๆ คล้ายกลิ่นสาบโคลนปนกับกลิ่นฉุนบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก คิดเพียงว่าคงเป็นเพราะบ่อนี้ไม่ได้ถูกใช้งานมานาน น้ำจึงอาจจะขังและมีกลิ่นอับชื้นติดอยู่
เอาไว้ว่างๆ ค่อยลงไปทำความสะอาดบ่อก็แล้วกัน เขาคิด เย็นวันนั้น เวลาประมาณ1 ทุ่มเศษ ครอบครัวสมชายกำลังนั่งล้อมวงกินข้าวเย็นกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา อยู่ๆ น้องก้าวที่กำลังกินข้าวอยู่ดีๆ ก็วางช้อนลง ใบหน้าเล็กๆ ซีดเผือด ดวงตากลมโตเบิกกว้างราวกับเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัว พ่อจ๋า แม่จ๋า พี่คนนั้นเรียกผมไปที่สวน น้องก้าวเรียกด้วยเสียงแผ่วเบาสั่นเครือ สมชายกับสายใจมองหน้ากันด้วยความตกใจ รีบวางช้อนข้าวลง และถามลูกชายทันที ว่าพี่คนไหนลูก พี่ผู้หญิงที่ชอบมาร้องไห้นั่นเหรอ น้องก้าวพยักหน้าหงึกๆ ครับ พี่เขาบอกว่าให้ไปช่วยเขา หนูอยู่ที่บ่อ ช่วยหนูด้วย หัวใจของสมชายกับสายใจหล่นวูบ พวกเขารีบลุกพรวดพราดออกจากโต๊ะอาหาร พุ่งตรงไปที่ประตูหลังบ้าน ซึ่งเชื่อมต่อไปยังสวน เสียงลมพัดหวีดหวิวดูจะดังขึ้นผิดปกติ ยิ่งทำให้ความรู้สึกหวาดหวั่นจับจิต ภาพที่เห็นเบื้องหน้าทำให้สมชายกับสายใจถึงกับแทบหยุดหายใจ น้องก้าวลูกชายวัย5 ขวบของพวกเขากำลังยืนเกาะขอบบ่อน้ำที่เพิ่งถูกถางหญ้าออกไป ร่างกายเล็กๆ ยื่นเข้าไปในบ่อ ราวกับจะตกลงไป ดวงตาของน้องก้าวจ้องมองลงไปในความมืดมิดเบื้องล่างอย่างไม่วางตา ก้าวมาทำอะไรตรงนี้ลูก มันอันตรายนะ สมชายตะโกนลั่น รีบวิ่งเข้าไปคว้าตัวลูกชายขึ้นมาจากขอบบ่ออย่างรวดเร็ว แต่พี่เขาเรียกผม พี่เขาบอกว่าหนาวให้ไปช่วย น้องก้าวพูดด้วยน้ำเสียงไร้เดียงสาปนสับสน สมชายมองไปรอบๆบ่อ แต่ก็ไม่เห็นใครอยู่บริเวณนั้นเลยแม้แต่เงา มีแต่ความมืดมิด และต้นไม้ที่ยืนต้นนิ่งราวกับกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ หลังจากวันนั้นเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นแทบจะทุกวัน น้องก้าวมักจะถูกบางสิ่งบางอย่าง ดึงดูดให้เดินไปยังสวนหลังบ้าน และจ้องมองลงไปในบ่อน้ำอยู่เสมอ บางครั้งเขาก็จะพูดคุยคนเดียว เหมือนกำลังคุยอยู่กับใครบางคน ก้าวคุยกับใครลูก สายใจเคยถามลูกชายด้วยความกังวล คุยกับพี่ผู้หญิงครับแม่ พี่เขาบอกว่าหนูอยู่ในน้ำ พี่เขาอยากให้ช่วย น้องก้าวตอบด้วยแววตาซื่อตรง สมชายเริ่มอดโมโหพ่อแม่ของเด็กหญิงคนนั้นไม่ได้ ที่ปล่อยให้ลูกตัวเองถูกทำร้ายจนต้องมาปรากฏตัวขอความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้า เขาลองสอบถามเพื่อนร่วมงานในไร่ข้าวโพด ว่ามีครอบครัวไหนที่มีลูกสาว และชอบทำร้ายร่างกายลูกตัวเองบ้าง แต่ทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่มีนะ ครอบครัวในละแวกนี้ไม่เคยได้ยินว่ามีใครชอบทุบตีลูกตัวเองเลย ในเมื่อไม่มีใครรู้จักเด็กคนนั้น สมชายก็จนปัญญาที่จะช่วยเหลือเขา
เขาเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาสายใจ และพวกเขาก็ตัดสินใจร่วมกันว่า ถ้ามีโอกาสได้เจอพ่อแม่ของเด็กหญิงคนนั้นจริง ๆ พวกเขาจะขอเด็กคนนั้นมาเลี้ยงดูเองเสียเลย ในเมื่อพ่อแม่ไม่คิดจะดูแลลูกให้ดีที่สุด แต่เวลาผ่านไปหลายวัน เด็กหญิงคนนั้นก็ยังคงมาปรากฏตัวเหมือนเดิม และพวกเขาก็ไม่เคยได้พบเจอพ่อแม่ของเด็กหญิงคนนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว ราวกับว่าเด็กหญิงคนนั้นไม่มีพ่อแม่บนโลกใบนี้ คืนหนึ่ง ที่มืดมิดและเงียบสงัด สายใจสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อการไหลซึมไปทั่วแผ่นหลัง ความรู้สึกเย็นเยือกจับขั้วหัวใจยังคงเกาะกุมไม่หาย เธอเพิ่งฝันร้าย ฝันเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจมลงไปในบ่อนน้ำหลังบ้านอย่างช้าๆ ร่างเล็กๆ ค่อยๆเลือนหายไปใต้ผิวน้ำที่มืดมิด เธอเห็นเพียงแผ่นหลังเล็กๆ นั้นเท่านั้น ไม่สามารถมองเห็นใบหน้าได้ชัดเจน หัวใจของสายใจเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัว เธอรีบปลุกสมชายที่นอนหลับสนิทอยู่ข้างๆ พี่สมชายคะ ตื่นเถอะค่ะ สายใจฝันร้าย เธอเขย่าแขนสามีเบาๆ เสียงสั่นเครือ สมชายลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงีย เมื่อเห็นสีหน้าซีดเผือดของภรรยา เขาก็รีบลุกขึ้นมานั่งทันที ฝันร้ายอะไรสายใจ เล่าให้ฟังหน่อย สายใจเล่าความฝันให้สามีฟังด้วยน้ำเสียงที่ยังคงสั่นเทา หนูเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจมน้ำค่ะพี่ ในบ่อน้ำหลังบ้านนั่นแหละ มันน่ากลัวมากจริงๆ สมชายรับฟังด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ความฝันของสายใจยิ่งทำให้เขากังวลใจเกี่ยวกับเด็กหญิงปริศนาคนนั้นมากขึ้นไปอีก หลายวันต่อมา เหตุการณ์ที่น่าขนลุกก็เกิดขึ้นอีกครั้ง คืนนั้นเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืน สมชายตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำ เมื่อเดินกลับมาที่ห้องนอน เขาก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นว่าน้องก้าวไม่อยู่บนเตียงแล้ว สายใจ ก้าวหายไปไหน สมชายปลุกภรรยาด้วยเสียงอันลั่นลั่น ความกลัวพุ่งเข้าจู่โจมหัวใจของคนเป็นพ่อและแม่ทันที ทั้งสองคนรีบลุกขึ้นออกตามหาลูกชายทั่วบ้าน ทุกห้องทุกมุม พวกเขาเรียกชื่อน้องก้าวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ไร้ซึ่งเสียงตอบรับ ความเงียบภายในบ้านที่เคยให้ความรู้สึกอบอุ่น กลับกลายเป็นความเงียบที่น่าหวาดหวั่นอย่างที่สุด ในที่สุด พวกเขาก็พบร่างเล็กๆ ของน้องก้าวอยู่ที่เดิม บริเวณขอบบ่อน้ำหลังบ้าน แสงจันทร์สลัวสลัวสาดส่องลงมาต้องร่างเล็กๆ ที่กำลังยืนเกาะขอบบ่อเอาไว้แน่น ดวงตากลมโตของน้องก้าวจ้องมองลงไปในความมืดมิดเบื้องล่างอย่างไม่วางตา ก้าวลูกมาทำอะไรตรงนี้ดึกดื่นป่านนี้เนี่ย สมชายรีบวิ่งเข้าไปคว้าตัวลูกชายขึ้นมาอุ้มไว้ในอ้อมแขนด้วยความโกรธและเป็นห่วงปะปนกัน เขามองลงไปในบ่อที่มืดมิดไร้ก้นบึงด้วยความขนลุก นี่มันเที่ยงคืนกว่าแล้วนะ ยังมีการทำร้ายเด็กให้ต้องมาขอความช่วยเหลืออยู่อีกแล้วเนี่ย พี่เขาเรียกผมครับพ่อ พี่เขาบอกว่าหนาวมากๆ ให้ไปช่วย น้องก้าวพูดด้วยน้ำเสียงงัวเนีย คล้ายคนละเมอ ความอดทนของสมชายเริ่มถึงขีดสุด เขาตัดสินใจว่าในวันพรุ่งนี้ หากเด็กหญิงคนนั้นปรากฏตัวอีกครั้ง เขาจะถามให้รู้เรื่องไปเลย ในเมื่อตามหาพ่อแม่ของเด็กหญิงนั้นไม่ได้ ก็จะถามเอาจากตัวเด็กเนี่ยแหละ ช่วงกลางวันของวันรุ่งขึ้น ขณะที่น้องก้าวกำลังนั่งเล่นของเล่นอยู่ในห้องโถง เด็กหญิงปริศนาก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เธออยู่ไม่ไกลจากน้องก้าวเท่าไหร่นัก ใบหน้ามอมแมม ดวงตาบวมช้ำจากการร้องไห้ และยังคงพึมพำคำเดิมซ้ำๆ ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย สมชายรีบเดินเข้าไปหาเด็กหญิง หนูจ๊ะ พ่อแม่ของหนูอยู่ที่ไหน หนูชื่ออะไร ทำไมถึงมาอยู่คนเดียวอย่างนี้ ทันทีที่ได้ยินคำถาม เด็กหญิงกลับร้องไห้หนักกว่าเดิม สะอึกสะอื้นจนตัวโยน และไม่ยอมพูดอะไรนอกจากคำว่า ช่วยหนูด้วย สมชายกับสายใจพยายามพูดคุย ปลอบโยนอยู่พักใหญ่ แต่เด็กหญิงก็ยังคงเอาแต่ร้องไห้ เมื่อพวกเขาทั้งสองคนเผลอละสายตาแป๊บเดียว เด็กคนนั้นก็หายไป ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง พวกเขาทั้งสองคนจนปัญญาไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปดี จนกระทั่งวันหนึ่ง ป้ามาลีเพื่อนบ้านที่บ้านอยู่ถัดไปอีกซอยหนึ่ง เดินเข้ามาคุยกับสายใจที่หน้าบ้านด้วยสีหน้ากังวล ป้าสายใจจ๊ะ ป้ามาลีทักเสียงเบาๆ ป้าเห็นหลานก้าวเล่นคนเดียวคุยคนเดียวบ่อยนะจ๊ะ แล้วบางทีป้าก็เห็นป้ากับลุงสมชายก็คุยคนเดียวเหมือนกันนะ อ๋อ น้องก้าวเขาก็ชอบเล่นจินตนาการไปเรื่อยนะคะป้า ป้ามาลีพยักหน้าช้าๆ ป้าก็ไม่ได้อะไรนะจ๊ะ แต่ป้าเห็นบ่อยๆ ก็นึกว่าป้ากับลุงเลี้ยงกุมารทองไว้เหรอจ๊ะ เห็นคุยคนเดียวเหมือนคุยกับเด็กๆ แล้วช่วงนี้ป้าเห็นถูกหวยบ่อยด้วยนะ ถูกทุกงวดเลย แถมรางวัลใหญ่ๆด้วยนี่ ป้าก็นึกว่ามีของดี ป้าเลยอยากจะมาถามเผื่อจะแนะนำกันบ้าง คำพูดของป้ามาลีทำให้สายใจเต้นแรง ความคิดที่ว่าเด็กหญิงปริศนาอาจจะเป็นสิ่งดีๆ ที่นำโชคลาภมาให้ผุดขึ้นมาในใจ หากเป็นเช่นนั้นจริง การจะรับเด็กคนนั้นมาเลี้ยงดูก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไรอีกต่อไปแล้ว เพราะตอนนี้พวกเขามีศักยภาพเพียงพอแล้ว ปัญหาเดียวที่ยังคงค้างคาคือ พวกเขาจะตามหาพ่อแม่ของเด็กหญิงคนนั้นเจอได้อย่างไรกัน
คำพูดของป้ามาลี เรื่องโชคลาภที่หลั่งไหลเข้ามาทำให้สายใจอดไม่ได้ที่จะนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับสมชายในคืนนั้น พี่สมชายคะ ป้ามาลีมาทักเรื่องที่เราถูกหวยบ่อยๆ ค่ะ สายใจเอ่ยขึ้นขณะจัดที่นอน เขาก็บอกเหมือนเพื่อนบ้านคนอื่นๆเลย ว่าเห็นเราคุยคนเดียว บ่อยๆ เขาก็นึกว่าเราเลี้ยงกุมารทองไว้ สมชายพยักหน้ารับ ใช่สิ ฉันก็เจอเหมือนกัน เพื่อนที่ไรก็ทักแบบนี้ สงสัยกันใหญ่ว่าเราไปได้ของดีที่ไหนมา พวกเขาทั้งสองคนต่างประหลาดใจที่เพื่อนบ้านหลายคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน และคำถามเรื่องของดีก็กลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ถูกหยิบยกขึ้นมาบ่อยครั้ง วันเวลาผ่านไปอีกไม่กี่วัน หวยงวดใหม่ออก สมชายและสายใจแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อพบว่าลอตเตอรี่ที่พวกเขาซื้อไว้ ถูกรางวัลที่สองอยู่หลายใบ เงินทองหลั่งไหลมาเทมา จนศักยภาพของครอบครัวเหลือเฟือที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ สมชายตัดสินใจลาออกจากงานในไร่ข้าวโพดและตั้งใจว่าจะทำธุรกิจเล็กๆ เป็นของตัวเอง ในขณะเดียวกัน ความพยายามในการตามหาพ่อแม่ของเด็กหญิงปริศนา ก็ยังคงดำเนินต่อไป พวกเขาพยายามสอบถามจากผู้คนในหมู่บ้านทุกวิถีทาง แต่ก็ไร้วี่แวว เมื่อลองสอบถามเด็กหญิงโดยตรง เธอก็ยังคงเอาแต่ร้องไห้ และพูดคำเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา กระทั่งคืนหนึ่ง สมชายออกมานั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่ที่สวนหลังบ้าน ลมเย็นๆพัดโชยมาเอื่อยๆพลันดวงตาของเขาก็ปรือลงและผล็อยหลับไปในที่สุด ในความฝัน สมชายเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเล่นหัวกับพี่เลี้ยงในสวนหลังบ้านอย่างมีความสุข จู่ๆชายฉกรรจ์คนหนึ่งดูเหมือนจะเมามายเดินเข้ามา สีหน้าบ่งบอกถึงความหงุดหงิด ชายคนนั้นคือสามีของพี่เลี้ยง เขาตรงเข้ามาขอเงินจากพี่เลี้ยง ดูเหมือนว่าพี่เลี้ยงจะไม่มีให้ ทั้งสองจึงเริ่มโต้เถียงกันเสียงดัง เด็กหญิงตัวน้อยไม่รู้เรื่องอะไร ได้แต่ยืนมองด้วยความไร้เดียงสา เมื่อเห็นผู้ใหญ่ทะเลาะกัน เธอก็เดินเข้าไปหาเพื่อจะห้ามปรามตามประสาเด็ก แต่ด้วยความโมโห ชายเมาสุราคนนั้นได้จับเด็กหญิงเหวี่ยงออกไปอย่างแรง ร่างเล็กๆลอยละลิ้ว พลาดตกลงไปในบ่อน้ำที่อยู่ใกล้ๆนั้น ทั้งพี่เลี้ยงและชายเมาสุราก็ถึงกับตกใจสุดขีด พวกเขาตกใจกลัวความผิด จึงรีบพากันหลบหนีไป หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็คิดแผนการขึ้นมา พี่เลี้ยงกลับมาแจ้งพ่อแม่ของเด็กหญิงว่า เด็กถูกแก๊งรถตู้จับตัวไป พ่อแม่เด็กจึงไปแจ้งความกับตำรวจ แต่สุดท้ายก็ไร้วี่แววของลูกสาว พวกเขาเสียใจมาก จนในที่สุดก็ทำใจและย้ายออกจากบ้านหลังนั้นไป สมชายสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหมือนเพิ่งวิ่งหนีอะไรมาอย่างหนักมาก หัวใจยังคงเต้นระรัว ภาพในฝันยังคงชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นจริง เขารีบหันหน้าไปยังบ่อน้ำหลังบ้าน ซึ่งมันเป็นบ่อเดียวกับที่ปรากฏในฝันทุกประการ สถานที่ตั้งก็ตรงกันเป๊ะ ความคิดแปลกๆผุดขึ้นมาในหัว เขารีบหันไปปลุกสายใจที่กำลังหลับสนิทอยู่ข้างๆ สายใจ ตื่นเร็ว ฉันนึกอะไรออกแล้ว สมชายปลุกสายใจด้วยน้ำเสียงร้อนรน เมื่อสายใจตื่นขึ้น สมชายก็เล่าความฝันทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียด พี่ไม่แน่ใจนะสายใจ แต่มันเป็นไปได้ยังไงกันนะ สายใจฟังด้วยความตกใจ ดวงตาเบิกกว้าง บ้าไปแล้วพี่ มันจะเป็นไปได้ยังไงกันคะ พี่ก็ไม่แน่ใจ สมชายยอมรับ แต่ลองคิดดูสิสายใจ ฝันเรื่องเด็กตกบ่อก่อนหน้านี้เหมือนกัน แล้วคำพูดของน้องก้าวพี่บอกว่าเห็นเพื่อนอยู่ในบ่อตลอด แม้คำพูดของเด็กอาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ แต่ก็อดคิดไม่ได้ เมื่อผู้ใหญ่สองคนฝันใกล้เคียงกันขนาดนี้ แถมคำพูดของลูกก็มาในทิศทางเดียวกันอีก คิดได้อย่างนั้น สมชายก็รีบลุกขึ้นเดินตรงไปยังบ่อน้ำหลังบ้าน เขาชะโงกหน้าเข้าไปมองดูในบ่ออีกครั้ง แต่เนื่องจากมีวัชพืชขึ้นค่อนข้างเยอะทำให้มองเห็นได้ลำบาก เขาจึงใช้ถังน้ำที่ผูกเชือกไว้ โยนลงไปแล้วค่อยๆ แกว่งควานหาไปรอบๆ ในความรู้สึกของการแกว่งควานหา เขารู้สึกว่าถังน้ำไปโดนกับอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างใหญ่ และนิ่มๆอยู่ใต้น้ำ หรือว่าจริงๆแล้ว จะสมชายพึมพำกับตัวเองด้วยความรู้สึกผสมปนเปกันระหว่างความหวาดกลัว และความหวังที่จะคลี่คลายปริศนา ไม่รอช้า เขาตัดสินใจแจ้งตำรวจทันที วัดดวงกันไปเลย ถ้ามีจริงก็เหมือนช่วยปลดปล่อยเด็กคนนั้น แต่ถ้าไม่มีอย่างมากก็แค่ขอโทษขอโพยบรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่นานนัก เสียงไซเรนก็ดังมาแต่ไกล เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมชุดกู้ภัยมาถึงบ้านของพวกเขา ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงและเห็นแสงไฟ ต่างพากันแห่มามุงดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น บริเวณรอบบ่อเต็มไปด้วยผู้คน ทว่าไม่มีใครสามารถมองเห็นได้ว่าใต้บ่อที่ลึกนั้นมีอะไรอยู่บ้าง แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มีความคิดเช่นเดียวกับสมชาย หลังจากประเมินสถานการณ์แล้ว พวกเขาตัดสินใจโรยตัวลงไปในบ่อน้ำลึกคนแล้วคนเล่า ไม่นานนัก สัญญาณก็ถูกส่งขึ้นมาจากป้ายน้ำ เจอแล้วครับ ดึงเชือกขึ้น ทุกคนที่รออยู่ด้านบนต่างเงียบกริบด้วยความตื่นเต้นระคมหวาดกลัว และเมื่อร่างที่ถูกดึงขึ้นมาจากบ่อน้ำปรากฏสู่สายตา ทุกคนต่างอุทานด้วยความตะลึง ร่างของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สภาพเน่าเปื่อยไปตามกาลเวลา เสื้อผ้าที่สวมใส่เป็นชุดเดียวกับที่ครอบครัวของสมชายเคยเห็นในนิมิต และยามที่เด็กหญิงปรากฏตัว เหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจให้กับชาวบ้านในละแวกนั้นเป็นอย่างมาก การสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินไปอย่างรวดเร็ว และในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย ที่แท้เด็กหญิงไม่ได้ถูกแก๊งรถตู้จับตัวไป แต่ถูกผลักตกลงบ่อน้ำด้วยความประมาท จากชายเมาสุราและพี่เลี้ยงที่กลัวความผิดจึงกุเรื่องขึ้นมาเพื่อปกปิดอาชญากรรม เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกุมพี่เลี้ยงและสามีของเธอมาดำเนินคดี ในข้อหากระทำโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม ด้วยเหตุการณ์ที่ผ่านมานานแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถตามหาพ่อและแม่ที่แท้จริงของเด็กหญิงได้อีกต่อไป สมชายและสายใจรู้สึกสงสารจับใจ พวกเขาทั้งสองจึงรับเป็นธุระจัดงานศพให้แก่เด็กหญิงอย่างเต็มกำลังความสามารถ ในพิธีจัดงานศพ สายใจกล่าวด้วยน้ำตาคลอเบ้า หนูจ๋า ชาตินี้พวกเราไม่มีโอกาสได้ดูแลหนู ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้หนูมาเกิดเป็นลูกของพวกเรานะ หลังพิธีจัดงานศพจบลง ในคืนนั้น สมชายกับสายใจก็ฝันเห็นเด็กหญิงคนเดิม เธออยู่ในชุดสีขาวสะอาด ใบหน้ายิ้มแย้ม ไม่มีร่องรอยของความมอมแมมหรือความเศร้าอีกต่อไป ขอบคุณนะคะ คุณพ่อ คุณแม่ หนูจะไปเกิดใหม่แล้วค่ะ ก่อนที่หนูจะไป หนูขอให้ของขวัญกับคุณพ่อ คุณแม่และพี่ชายของหนูนะคะ ในความฝันเด็กหญิงเรียกสมชายและสายใจว่าพ่อกับแม่ และเรียกน้องก้าวว่าพี่ชาย เธอยิ้มกว้างก่อนจะยกเท้าซ้ายขึ้นให้ดู เผยให้เห็นปานสีแดงรูปหัวใจที่ข้อเท้า จากนั้นร่างของเด็กหญิงก็ค่อยๆจางหายไปในความมืดมิด รุ่งเช้าพวกเขาทั้งสามคนไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เด็กหญิงที่วัด และก่อนกลับ สมชายก็ตัดสินใจแวะซื้อลอตเตอรี่เลขชุดจำนวนหนึ่งกลับมาด้วยอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน และสิ่งที่เหลือเชื่อก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เลขชุดที่พวกเขาซื้อมาเป็นรางวัลที่1ถึง10 ใบ พวกเขามองหน้ากันด้วยความตื่นเต้น และเชื่ออย่างสุดใจว่านี่คือของขวัญที่เด็กหญิงมอบให้ ไม่นานหลังจากนั้น สายใจก็ตั้งท้องลูกคนที่สอง และในวันคลอด พวกเขาก็ต้องตะลึงไปกับการพบว่า ลูกสาวคนที่สองที่เกิดมา มีปานสีแดงรูปหัวใจที่ข้อเท้าข้างซ้ายเหมือนเด็กหญิงในฝันไม่ผิดเพี้ยนเลย สมชายและสายใจมองหน้ากันด้วยแววตาแห่งความสุขปนน้ำตา พวกเขาเชื่อมั่นอย่างสุดใจว่า วิญญาณของเด็กหญิงผู้โชคร้ายได้กลับมาเกิดเป็นลูกสาวของพวกเขาแล้วจริงๆ และนับตั้งแต่นั้นมา ชีวิตของครอบครัวก็เต็มไปด้วยความสุข ความอบอุ่น และความอิ่มเอมใจอย่างแท้จริง